นักเรียนเปิดประตูให้ครูหน่อย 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 ครูอันจะยิ้มหวานๆไง นักเรียนเปิดประตูให้ครูหน่อย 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 ฮั่นแน่ไม่ส่งซิกเลยนะนักเรียนครูส่งซิกแล้วให้ตายเถอะนักเรียนครูส่งซิกแล้วให้ตายเถอะวันนี้จะมาในคำพ้องนั้นไม่ยากเลยพร้อมแล้วก็เดินเข้ามาตั้งใจฟังให้สุดอย่าหยุดนะคำพ้องนั้นมีสองชนิดจำให้ขึ้นใจพ้องรูปเขียนเหมือนกันเสียงนั้นมันต่างกันพ้องเสียงออกเสียงเหมือนกันแต่รูปเขียนไม่เหมือนกันเลยจำเอาไว้
ค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้ชมวิดีโอนำเข้าสู่บทเรียนเรื่องคำพ้อง ทำนองเพลงมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยไปแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปครูจะนำนักเรียนเข้าสู่เนื้อหานะคะ
ค่ะ มาเริ่มที่ความหมายของคำพ้องกันเลยนะคะ คำพ้องคือคำที่มีการเขียนหรือการอ่านออกเสียงเหมือนกัน แบ่งเป็นสองชนิด คือคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงค่ะ มาฟังกันที่ชนิดแรกเลยนะคะ คำพ้องรูป ก็จะมีลักษณะอยู่3ลักษณะคือ 1. เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน ความหมายต่างกัน เช่น คำว่า เพา กับคำว่าเพลา ต่างก็เขียนเหมือนกันใช่ไหมคะ คือสระเอ พอพาน ลอลิง สระอา แต่เพลานั้นหมายถึงเวลา แต่เพานั้นเป็นได้สองความหมายเลยค่ะนักเรียน คือเบาลง เช่น เพามือ และอีกความหมายหนึ่งก็คือ แกนสำหรับให้ล้อหรือใบจักรหมุนค่ะ มาต่อกันที่คำพ้องเสียงเลยนะคะนักเรียน คำพ้องเสียงก็จะมีลักษณะคือ อ่านออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกัน และความหมายก็ต่างกันเช่นกันค่ะ เช่นคำว่า การ กอไก่ สระอา รอเรือ อ่านว่าการนะคะ หมายถึงงาน สิ่ง หรือเรื่องที่ทำ ต่อไป การที่เป็นกอไก่สระอาลอลิง ก็อ่านว่าการเหมือนกันค่ะ แต่หมายถึงเวลานะคะนักเรียน ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่าเขาทั้งสองคำออกเสียงเหมือนกันเลยใช่ไหม แต่ว่าเขียนต่างกันและความหมายของทั้งสองคำนั้นก็ต่างกันเช่นกันค่ะนักเรียน นักเรียนก็พอจะเรียนรู้เรื่องคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงพอสมควรนะคะ งั้นครูขอทวนความเข้าใจอีกนิดนึง คำพ้องรูปก็จะมีลักษณะใช่ไหมคะ เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน ความหมายต่างกัน ส่วนคำพ้องเสียง คือคำที่เขียนไม่เหมือนกัน แต่อ่านเหมือนกัน ความหมายต่างกัน ใช่ไหมคะนักเรียน วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำพ้องรูปและคำพ้องเสียง คุณครูขอมอบหมายงานเพื่อทบทวนความเข้าใจให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนอ่านบทร้อยกองนี้ ไปพร้อมๆกับครูนะคะ เพลาเย็น ลมพัดเบา พ่อนั่งเฝ้า เพลาล้อหัก คะรุ แปลว่าหนัก ไปเก็บผัก ใส่ครุไว้ สมเหมางอกขึ้นหนา บนเสมา หน้าวัดใหญ่ ชาวแขมแสนดีใจ รีบวิ่งไป ถอนต้นแขม โขงกะรี รี่เดินย่ำ กลีกุ้งตำ ไม่ยิ้มแย้ม สระน้ำต้องซ่อมแซม ได้ของแถม เพลงสระแอ แห่แหนมาที่บ่อ เพื่อมาขอชมจอกแหน พ้องรูปเขียนเหมือนแท้ ต่างแต่เสียงและความหมาย ค่ะ หลังจากที่นักเรียนอ่านบทร้อยกรองแล้วนะคะ ครูจะมอบหมายให้นักเรียนไปหาความหมายของคำที่เป็นตัวหนังสือสีฟ้า เมื่อหาความหมายของแต่ละคำแล้วให้นักเรียนฝึกอ่านด้วยนะคะ ต่อไปเป็นงานที่2นะคะ เป็นงานของคำพ้องเสียงนะคะ ครูจะกำหนดคำบนหน้าจอ คือคำว่า คัดสรร สร้างสรรค์ แกงคั่ว ขั้วโลก ผู้เฒ่า เถ้าถ่าน กำมือ เคาะกำ เคารพ สู้รบ ใบหน้า น่ารัก พึ่งพา รังผึ้ง คุณธรรม กระทำ ให้นักเรียนไปหาความหมายของคำเหล่านี้ และฝึกอ่านเช่นกันค่ะ คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้หน้า สวัสดีค่ะ